โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม FKLzz นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Super People กันนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการตั้งค่าภาพแก้ภาพแตกภาพเบลอกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูการปรับกันเลยนะครับ ตอนนี้ช่อง FKLzz สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับ พร้อมรับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับ มีราคาทั้งหมด สี่ ระดับนะครับ Supporter Level หนึ่ง ยี่สิบ บาทต่อเดือน Supporter Level สอง ห้าสิบ บาทต่อเดือน แอดมิน สามร้อย บาทต่อเดือน วี ไอ พี หนึ่งพัน บาทต่อเดือน แล้วผู้สมัครสมาชิกเวลา Comment ในไลฟ์สดหรือ Comment ที่ใต้คลิป ก็จะมีป้ายผู้สนับสนุนเท่ๆอยู่หลังชื่อนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้อิโมจิที่เรากำหนดไว้ได้นะครับ สมัครกันเยอะๆนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Super People แล้วนะครับทุกคน ช่วงนี้ครับหลายๆคนนะประสบปัญหานะครับในการปรับภาพและภาพแตกภาพเบลอกันเยอะมากๆเลยนะและถามเข้ามากันเยอะเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการปรับค่าต่างๆให้ดูกันเลยนะครับทุกคนไปไปดูการปรับกราฟิกกันเลยฮะ ให้เราไปที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หัวข้อแรกกันเลยครับ หัวข้อแรกจะเป็นเกี่ยวกับภาษานะครับ language นะครับ เป็นการตั้งค่าภาษานะ ผมก็เลือกเป็น English นะครับทุกคน ต่อไปนะครับมาที่หัวข้อ display setting เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น resolution นะคือความละเอียดหน้าจอนะ ผมก็ใช้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ display mode ก็ตั้งค่าเป็น full screen borderless mode หรือ window mode ได้เลยนะ ผมก็ตั้งเป็น borderless นะครับ โหมดไร้ขอบนะ ต่อไปนะครับ maximum frame rate limit นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะตั้งค่า เอฟ พี เอส เราให้ล็อกตาม เอฟ พี เอส ได้นะครับ อย่างผมใช้ เจ็ดสิบห้า แต่ผมไม่สามารถตั้งเป็น เจ็ดสิบห้า ผมก็ใช้เป็น เก้าสิบ เอฟ พี เอส ก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่ใช้จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ หรือว่า สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ก็สามารถที่จะตั้งตามจอได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ Limit Lobby Frame Rate นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะตั้งค่า Frame Rate หน้า Lobby ได้นะครับ เพื่อลดการใช้งานของการ์ดจอที่สูงเกินไปนะครับสำหรับอยู่ที่หน้า Lobby นะ บางคนก็ตั้งเป็น หกสิบ ก็ได้นะ หรือว่า เก้าสิบ ก็ได้นะครับ แต่ผมตั้งเป็น Unlimit ไว้ก่อนครับทุกคนนะ เพื่อจะให้ทุกคนได้ดู Frame Rate ที่ตั้งค่ากราฟิกต่างๆในเกมด้วยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น Vertical Sync นะครับหรือว่า V-Sync ที่เราเรียกกันนะครับ คือเป็นเทคโนโลยีที่กันภาพฉีกขาดของบนหน้าจอได้นะครับ ใครที่ใช้จอ เฮิร์ตซ์ หกสิบ เจ็ดสิบห้า หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ อย่างสมมติจอ เฮิร์ตซ์ หกสิบ ใช่ไหมครับ แล้วเฟรมมันเกิน หกสิบ ไปประมาณ ร้อย กว่าเลย นี่แหละครับ ไอ้ส่วนเกินของ frame rate มันทำให้ภาพเราฉีกขาดบนหน้าจอนะครับ ถ้าเปิดตัวนี้มันก็จะล็อกเฟรมตามหน้าจอเฮิร์ตซ์ของเรานะฮะ ถ้าใครที่อยากได้ความ smooth ตามหน้าจอก็สามารถที่จะเปิด V-Sync ตัวนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ Smooth Frame Rate นะครับก็ตามชื่อนะครับคือ frame rate ที่ smooth นะครับ อันนี้ผมก็ปิดเป็น disable ไว้นะ ต่อไปนะครับไปที่ NVIDIA Reflex LowLatency นะครับ ตัวนี้ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ออกมาแบบเพื่อลด latency ของเกม คือการลด delay ที่เกิดขึ้นในเครื่องคอมของเรานะครับ จากเมาส์ที่เราคลิกไปนะครับจนถึงภาพที่แสดงบนจอให้เราเห็นนะครับคือเหมือนกับการที่เรากดคลิกยิงแต่ทำไมมันรู้สึกว่ามันยิงช้า
ใช่แล้วมันเป็นอย่างนั้นเลยนี่เองทุกคนเป็นอย่างนั้นจริงๆเลย
แต่มันต้องเป็นวิต่อวินะครับ คือเทคโนโลยีตัวนี้ครับสามารถที่จะ search หาข้อมูลใน Google ได้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำให้เปิดไว้นะครับสำหรับสาย เอฟ พี เอส สายยิงแบบเรานะ เปิดเป็นตัวนี้เลยครับ Enable Reflex Low Latency Boost นะครับตัวนี้เลย ถ้าใครเปิดได้ก็เปิดเลยนะครับ ต่อไปครับ Brightness ครับ ตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับความสว่างนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะปรับแต่งได้เลยครับ ถ้าปรับสูงสุดก็จะดีตรงที่สามารถที่จะเห็นศัตรูในบ้านได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับตามที่ภาพที่มันขึ้นเลย แต่ถ้าเราปรับมืดลงนะเห็นไหมทุกคน ตัวในบ้านมันก็จะมืดลงตามแบบนี้นะครับ ตัวนี้ทุกคนก็สามารถที่จะปรับใช้งานกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปที่หัวข้อต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปหัวข้อ Advanced Setting นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับกราฟิกต่างๆ ภายในเกมนะครับ ตัว เอฟ พี พี ตัวนี้นะครับก็เป็นขอบเขตการมองเห็นของ เอฟ พี พี นะ ตัวนี้สามารถปรับได้เลยนะครับ ผมก็ปรับเป็นสูงสุดเลยนะ ร้อยสิบ เลยนะเพื่อให้แบบมุมมองมันกว้างขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ overall graphic นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการปรับกราฟิกทั้งหมดนะอ่าผมก็เลือกเป็นปรับเป็น very low ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น texture นะเกี่ยวกับพื้นผิวนะ ทุกคนก็สามารถปรับได้นะตัวนี้ shadow ก็เป็นเงานะครับ ตัว view distance ก็เป็นระยะทางนะครับ ตัวนี้ foliage ก็เป็นใบไม้นะครับ ตัว effect ก็เป็น effect ในเกมนะตัว shader ก็จะเป็นการแบบประมวลผลของการประมาณแรงเงาอะไรประมาณนี้นะครับ ตัว anti aliasing ถ้าใครอยากที่จะลบรอยหยักของเส้นยิกยิกยักยักในเกมก็สามารถเปิดตัวนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็น post processing นะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับความคมชัดของแสงสีนะครับ ต่อไปครับ depth of field ตัวนี้ก็เป็นความคมชัดลึกของตัววัตถุต่างๆ ภายในเกมนะ ต่อไปจะเป็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นความคมชัดของภายในเกมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบการปรับกราฟิกในเกมดูนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวไปที่gameplay เดี๋ยวผมไปที่โหมด tutorial แล้วกันนะครับ มันจะได้ง่ายต่อการปรับกราฟิกนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโหมด tutorial แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการตั้งค่ากราฟิกต่างๆในเกมดูนะครับ กดที่ E S C นะครับ เดี๋ยวให้ดูเรื่องของ anti aliasing ก่อนนะครับ ระบบลดรอยหยักนะครับ ถ้าใครที่ภาพแตกนะครับ หรือว่าภาพขอบมันแตกนะแบบประมาณนี้เลย อ่า ทุกคนจะเห็นนะครับ พวกขอบต่างๆของอันเนี้ย มันจะแตกใช่ไหมครับ อ่า เป็นเส้นๆ เห็นไหมอ่า เวลาหันนี้มันจะชัดมากเลย มันจะเป็นเส้นๆนะครับ ดูแบบนี้ ถ้าเราปรับเป็น anti aliasing นะครับ ตัวนี้เป็น medium นะ แล้วกด apply นะครับ อ่า เห็นไหมทุกคน ตัวเกมมันก็จะลบรอยหยักนะครับ ตัวขอบต่างๆ แบบนี้มันก็ไม่ค่อยยุกยิกยักยักแล้วนะครับ อ่า มันก็จะไม่เป็นยิกยิกยักยักแล้วอ่ะ มันจะดูเนียนตาขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลย เห็นไหมตัวระบบลบรอยหยักก็จะดีประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปเลย ต่อไปในส่วนของ Sharpen นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่างระหว่างการไม่ปรับเป็น ศูนย์จุดศูนย์ กับการปรับเป็น สองจุดศูนย์ นะ ตอนนี้ดูภาพต่างๆก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูทางต้นไม้ดีกว่าจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ อ่า ทุกคนดูที่ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็จะประมาณนี้เลยนะ รู้สึกว่านวลตาดีนะครับ แต่ถ้าเราปรับเป็น Sharpen สูงสุดนะ อ่า เราเลื่อนลงมาเลยนะครับ มาที่ Sharpen นะครับ ปรับเป็น สองจุดศูนย์ นะครับ กด Apply นะครับ แล้วกดดูนะครับ อ่า ทุกคนเห็นไหม พอเราปรับเป็นความคมชัดสูงสุดนะครับ รู้สึกว่าภาพมันจะดูเป็นจุดๆนะครับ มันทำให้แบบ มันรู้สึกมองยากนะผมว่านะ มันเป็นจุดๆนะครับแบบนี้ จุดๆมันดูไม่นวลตาเลย มันแบบดูระยะไกลนี่ดูแบบงงเลยนะ ผมว่ามันงงนะ มันเป็นแบบเข้มๆคมๆเกินไปอะแต่ถ้าเราปรับแบบ ศูนย์จุดศูนย์ เลยแบบดั้งเดิมนะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะนวลตาดีกว่าเยอะเลยนะ ตัวนี้ Apply อ่ะดูดิ มันจะดูแบบนวลตาขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ รู้สึกว่าจะมองศัตรูง่ายกว่านะ ตัวนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะปรับเลือกใช้นะครับ ตัวนี้ผมก็จะปรับประมาณนี้เลยนะครับ เน้นแบบภาพนวลตาแบบไม่คมมากเกินไปนะ เพราะมันจะภาพจะดูแตกนะ จะดูแตกมาก แล้วในส่วนต่อไปนี่คือสำคัญมากเลยนะครับทุกคนนะสองตัวนี้เลย หลายๆคนมาปรับแล้วมีปัญหาในส่วนนี้นะครับ คือภาพเบลอภาพแตกอะไรแบบยับเลยนะ คือตัวนี้นะครับมันจะเป็นเทคโนโลยีนะครับ อ่า จะบอกไงดีถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเทคโนโลยี สอง ตัวนี้นะสามารถไป search หาข้อมูลที่ Google นะ เดี๋ยวผมจะบอกแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับ คือตัว เอ เอ็ม ดี Fidelity เอฟ เอ็กซ์ เอส อาร์ หรือว่า เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ ตัวนี้นะครับก็จะประมาณแบบเป็นเทคโนโลยีที่สามารถเพิ่ม frame rate ให้เราได้นะครับ แต่แลกด้วยกับคุณภาพของภาพลดลงครับ จะประมาณแบบอ่าเราปรับตัวนี้แล้วคุณภาพเกมลดลงนะครับ แต่สามารถที่จะเพิ่ม เอ ฟ พี เอส ให้สูงได้นะครับ ทุกคนดูนะครับ อย่างตอนนี้ เอ ฟ พี เอส ผมประมาณที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะ หนึ่งร้อยสิบเก้า เดี๋ยวเราไปที่หน้าเกมก่อน ดูที่ เอฟ พี เอส มุมขวาบนผมนะ ประมาณ ร้อยยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ ตอนนี้ ร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบเก้า ประมาณนี้ อ่า พอเราเปิดตัวนี้นะครับ หลายๆคนคิดว่าเปิดตัวแล้วเป็น Ultra Quality คือความชัดสูงสุด มันคือไม่ใช่นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่ตัวนี้เลย Ultra Performance เลย พอเรากด Apply นะครับ เมื่อกี้ frame rate เราเท่าไหร่นะ ประมาณร้อยกว่านะครับ พอเรากด Apply ปุ๊บ มาที่หน้าเกม อ่า ทุกคนเห็น frame rate ผมไหมที่มุมขวาบน frame rate ไปที่ สองร้อย นะครับ คือแบบมัน frame rate มันก้าวกระโดดมาก แต่แลกด้วยกับภาพที่ทุกคนเห็นบนหน้าจอเลยคือ ดูดิ ภาพมันมัวมาก คือตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่ปรับภาพให้แบบลดคุณภาพลง แต่ตัว frame rate มันสูงขึ้น แต่ทุกคนจะสังเกตเห็นใช่ไหมพวก interface ยู ไอ หน้าจอคือคมชัดเหมือนเดิม อันนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่ตัวเกมเขาเอาเพิ่มเข้ามานะครับ พวก map ต่างๆ ยังคมชัดเหมือนเดิม แต่แค่ตัวในเกมที่เราเล่นน่ะมันเบลอเห็นไหมแต่มันก็มีวิธีการปรับที่มันให้ใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุดคือตัวนี้เลยทุกคน กด อี เอส ซี นะครับ ไปที่ setting แล้วก็เลื่อนลงมา ให้เราปรับมาที่ตรงนี้เลยครับ มาที่ Ultra Quality ตัวนี้จะเป็น Disable นะครับ คือจะเป็นการปิดการใช้งานของตัวนี้นะครับ แต่ภาพมันก็จะเป็นภาพความละเอียดต้นฉบับ แต่พอเราปรับตัวนี้ Ultra Quality มันก็ใกล้เคียงกับต้นฉบับมากครับ แต่ frame rate มันจะพุ่งขึ้นอีก อ่ะเดี๋ยวผมปรับเป็นตัวแรกก่อน ปรับเป็น Original ก่อน กด Apply นะครับ เดี๋ยวให้ดู frame rate ก่อน อ่า ภาพก็จะประมาณนี้ ให้ทุกคนดูภาพไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ดูที่ frame rate นะ frame rate อยู่ที่ ร้อยยี่สิบหก ร้อยสามสิบสอง ร้อยสามสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ อ่า พอเราปรับไปที่ Ultra Quality จะเป็นไง ปุ๊บ เลื่อนลงมา แล้วปรับที่ Ultra Quality กด Apply เมื่อกี้ frame rate ร้อยสามสิบใช่ไหมครับ อ่า ทุกคนดูนะ อ่า frame rate มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วภาพมันใกล้เคียงกับต้นฉบับที่เราใช้มากเลย เฟรมมันเพิ่มขึ้นมาเป็น ร้อยสี่สิบสาม แล้ว อ่า มันเพิ่มมาเกือบประมาณ สิบถึงยี่สิบ เฟรมได้เลยนะครับ มันจะเป็นเทคโนโลยีที่แบบช่วยเรื่อง เอ ฟ พี เอส ได้มากเลยนะทุกคนนะ ใครที่ เอ ฟ พี เอส ต่ำประมาณ สามสิบ สี่สิบ ก็สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีตัวนี้ช่วยได้นะครับทุกคน เรื่อง เอ ฟ พี เอส นี่ช่วยได้เยอะเลยฮะ แต่เรื่องภาพก็ตามที่เขาบอกนะ มันจะลดคุณภาพลงนะครับ แต่มันได้ เอ ฟ พี เอส ที่เพิ่มขึ้นนะ ประมาณนี้เลยทุกคน
Okay.
ต่อไปนะครับ NVIDIA DLSS คุณสมบัติก็ประมาณคล้ายๆคลึงกับตัว เอ เอ็ม ดี เอฟ เอ็กซ์ เอส อาร์ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ครับเป็นเทคโนโลยีการ render โดยใช้ เอ ไอ ที่ล้ำสมัยนะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกราฟิกโดยใช้โปรเซสเซอร์ เอ ไอ ของ Tensor Core ในการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ เพื่อเพิ่ม frame rate และสร้างภาพที่สวยงามคมชัดให้เกมที่เราเล่นนะครับ ง่ายๆก็คล้ายๆคลึงกันเลยครับ คือเพิ่ม frame rate แต่ตัวนี้มันใช้ได้เฉพาะการ์ดจอที่เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ การ์ดจอค่ายเขียว อาร์ ที เอ็กซ์ ซีรีส์ สองพัน ซีรีส์ สามพัน ขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ตัว จี ที เอ็กซ์ ก็ไม่สามารถใช้งานได้นะ ตัวนี้ผมเลยไม่สามารถที่จะ test ให้ทุกคนดูได้นะว่าเวลาใช้งานตัวนี้แล้วมันเป็นยังไงนะฮะ ก็สามารถที่จะ test ได้แค่ตัว เอ เอ็ม ดี นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะ search Google หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูการตั้งค่ากราฟิกที่ผมใช้งานทั้งหมดอีกรอบนะครับ ไปดูที่อันแรกเลย อันแรกก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ อันนี้ก็เป็น Borderless แล้วก็ Unlimit Unlimit Frame Rate เป็น Disable แล้วก็ Disable แล้วก็ Reflex นะ NVIDIA Reflex ก็เปิดไว้เป็น Boost นะครับ ตัว Brightness ก็ปรับเป็นต่ำสุดนะครับ เอฟ พี พี ก็ปรับเป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แล้วก็กราฟิกทั้งหมดปรับเป็น Very Low นะครับ ตัว Sharpen ผมก็ปรับเป็น ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ตัว เอ เอ็ม ดี ผมก็ปรับเป็น Disable นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยครับทุกคนนะ ก็จะเป็นเทคนิคการตั้งค่าภาพที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับ แค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะปรับแต่งกราฟิกต่างๆในเกมให้ดีขึ้นได้แล้วนะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ